มันโดนน้ำอ่ะ
ก็ไม่เป็นไรค่ะลูก เอาใส่เลยลูกค่ะ
ตัวนี้นะคะ ว้าว ถูกดีแล้วค่ะผู้ชม
ทำดีๆ ทำดีๆ อย่ากาด
ก่อน ไม่ออกเอง
สามสิบห้านะลูก แล้วก็ให้มันปั่นเอาไว้
ตอนนี้นะคะหนูก็กำลังจะใส่ข้าวค่ะ
อ๋อ
กำลังหุงข้าวค่ะ
หนูหุงข้าวให้แม่เหรอคะ
ข้าว ข้าวบำรุงเลือด
อันนี้เป็นข้าวอะไรคะ
ข้าว
นี่เป็นข้าวกล้อง เรากินข้าวกล้องใช่ไหมคะ
ข้าวกล้อง ข้าวกล้องกับข้าวปัง
อันนี้จะบำรุงเลือดได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแล้วก็จะตักหนึ่ง หนึ่งถ้วยค่ะ
เราหุงสองกระ เราเราหุงอย่างละถ้วยใช่ไหมคะ เอาผสมกันใช่ไหมคะลูก
ผสมกันแต่อย่าหนูลืมบอกมันล้างหน้าได้ด้วยค่ะ
มันล้างหน้า เอาตรงไหนล้างหน้าคะ
เอาน้ำค่ะ
น้ำซาวข้าวล้างหน้า เวลาน้ำซาวข้าวมันหอมมากเลยนะ
อือฮึแต่เราต้องผสมผสานก่อนนะคะ ต่อไปก็ใส่สลัด ว้าวกาวของครูนี่สวยจริงนะ นี่ค่ะผู้ชม กาวเป็นอย่างนี้นะคะกาวฟิงฟิงค่ะ เห็นปะล่ะคะ นี่ค่ะกาวของหนูฟิงหน่อยค่ะแม่ให้ยืมแต่หนูเอาเอง
อืม
แม่ให้ยืม เท glitter ลงไปไม่ต้องเยอะนะคะ นี่ค่ะ glitter สีฟ้าค่ะ เราก็จะค่อยๆทากันนะคะ เดี๋ยวต้องไปล้างอันนี้นะคะ อ๋อ วันงานสงกรานต์ วันงานสงกรานต์ วันเพ็ญเดือนสิบสองนะตะลิงเต็มตะลิง ตีกลองป้องป้องป้องปะลงปะลงปะลงชิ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 งปะ สอง สาม กางเกงพับแบบไหนนะ อืม ค่ะ
โอ้ตั้งใจน่าดูเลยเพื่อคุณหมอใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ่าเราได้ช่วยชาติ
มีพี่อะไรนะสามพี่นพรัตน์แล้วก็
ที่ร่อน เราจะไปให้ หมอ ที่จุฬาแล้วก็นพรัตน์แล้วก็ หมอที่โคราช
มอง อะเต้นนิดนึงอะเต้นนิดนึงอะเต้นดึงดึงอะเต้นดึงดึง
คลีโอนวดยังไง เชฟมีเทคนิคเยอะเนาะ Action
ตอนนี้นะคะหนูก็ไป ตกปลาเสร็จแล้วค่ะ
ตกปลาเลยเหรอ อ๋อกรอกมาได้แค่นั้น เก่งมาก ขอบคุณนะคะ
ค่ะ